เลื่อนมาทำนู่นทำนี่เพลินๆก็เลยยาวมาเกือบสิบเอ็ด สิบเอ็ดโมงนี่ละได้เปิดบ้าน ขอบคุณเด้อจ้า ผู้ซ้ายยังเจ้ามาให้มันเลียแดดหน่อยให้มันได้กลิ่นแดดหน่อยมันจะหอมหอมแดด สักหน่อย เหมือนสระภาษาไทยดิ สวัสดีนะคะแม่น้องกันก็ทักทายสาวกีตาร์เด้อ สวัสดีเด้อ สวัสดีค่ะคุณ คุณหน่อย ใช่ไหมคะเห็นโปรไฟล์ขึ้นมาสวัสดีค่ะคุณหน่อยใครเนาะ เคโลหรือแครอล C A R แค คาก็ได้แคก็ได้เนาะ ทุกคนนะคะ ที่มา ขอบคุณคุณสายฝนขอบคุณสะใภ้มาเลเซียขอบคุณมากนะคะ ว่าว่าป้าว่าภาษาอังกฤษใส่เด้อวันนี้ My name is แม่น้องกันจักชื่อจริงๆชื่ออะไรเนาะเรียกแต่แม่น้องกันแม่ การเนนมิเกลสวัสดีค่ะคุณเก้าสองพัน ส่งวันเดียวได้พันเก้า อ่าคลิปภาพนิ่งนะแต่อันนี้แชร์ แชร์ไปยังชายบอกคนโตบอก มิเกลกับคนน้อย แมนบอ กันแอนมิเกล ที่ว่าการมันดังก็เลยขึ้นช้าหน่อยเสียงมันดังสวัสดีทักทายค่ะขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากค่ะจะไปมาเลเซียลงนภัส พากันไปเที่ยวไหนโน่เข้าพรรษาสวัสดีเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆวันนี้ป้าขึ้น ชื่อลูกยากค่ะ ร้อยตีมนัสแย้มมารี สวัสดีค่ะ ไปถึงไหนนอ คุณมนัสไปถึงไหนนอ เพื่อนเพื่อนหายไปไหนกันหมด คุณสายฝนก็ เช้าเช้ามาเขาให้ทำมืออย่างนี้ สวัสดีจ้า คุณนงนภัสคุณยายสุขทักทายนะคะ คุณยายสุขจะกลับไปทำบุญที่ไหนเนาะไปเที่ยวไหน ไปกันหมดแล้วเลย สวัสดีนะคะสายฝนว่าบอเป็นชื่อลูกยากค่ะ เอาแล้วเสียงมันเสียงอะไรเคโลเหรอ หยุดคิงนิ่ง สตรงสตรีมหยุดคิงนิ่งเลยทำอะไรไปไม่ถูกแม่นี่เลย ก็ยังว่าอยู่ว่าโอ้เข้าพรรษาไป ดัดนิ้วก่อนคุณยาย แต่ไอเสื้อใส่เสื้อหมากกะแรงนั่นเอาคลิปใหม่มันมีคลิปอยู่ใกล้เคียงกันนะเอาคลิปใหม่มาใส่ ค่อยก็เว้าบอเป็น มันอ่านแบบว่าภาษาอังกฤษมันดิ้นได้ตัวโอบางทีก็เป็นสระโอหรือสระโออะไรประมาณเนี้ย ที่ว่าการมันดังก็เลยขึ้นช้าหน่อยเสียงมันดังสวัสดีทักทายค่ะขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากค่ะจะขึ้นไลฟ์หน่อยเอา ทางที่เขตเขาทำเปิดวิธีการแห่เทียนอะไรเปิดเพลงกันลั่นเห็นไหมเปิดนี่อ่ะอีหลีได้จ้า เป็นเงียบๆจริงๆนะเนี่ย มันอ่านแบบว่าภาษาอังกฤษมันดิ้นได้ตัวโอบางทีก็เป็นสระโอหรือสระโออะไรประมาณเนี้ยของพ่อบ้านเขาก็จะใส่พวกยีนเสื้อยืดไปทำงาน ดัดนิ้วก่อนคุณยาย มีอะไรมั่งป้าพีทก็ได้ยินแต่เสียงดังลั่น ไม่ได้ไปดูเขาหรอกโอ้ยอยากไปดูเหมือนกันแต่ไม่มีเวลาไปดูหรอกค่ะ ก็งานบ้านก็ยังไม่เสร็จไม่แล้ว เช้าเช้ามาเขาให้ทำมืออย่างนี้ คลิปคลิปคลิป stream คลิป stream ก็ ไม่ค่อยแชร์ มัน โลโก้แล้วก็ ยังไม่ได้กินข้าว ว่าจะซื้อผัดซีอิ๊วมาก็ยังไม่ได้กิน คาแคร์อะไรอย่างเงี้ยแครอล R O O L ป่ะจำไม่ได้ประมาณนั้นแหละแครอลแครอแล้วแต่สิเอิญรู้ว่าอุปกรณ์ตรงนี้ซอกตรงไหนไปกดตรงไหนอะไรพอดูได้อยู่วันนั้นก็ไปดู ว่ามีอะไรผิดอะไรถูกเนี่ยกำลังจะเข้าไปตรงนั้นอยู่ แต่มันลักษณะคล้ายๆเข้าไปเครือแถบๆใกล้ๆกันเนี่ย เราก็ไม่ได้คิดยังไง ไม่ให้ผ่าน ติดคลิปแชร์เท่านั้นแหละคลิปแชร์ ภาพนิ่ง แชร์ภาพนิ่งแล้วก็คลิป ทำบุญที่ไหนกันเนาะ สวัสดีนะคะคุณยายสุขจะไปทำบุญที่ไหนเนาะคุณยาย ต้องเป็นไทยจะไปอยู่อะไรตรงไหน เจ้ามือมือเคล็ดเมื่อกี้ไปหยิบอะไรไม่รู้จับมือเคล็ด อันคลิปก็อาจจังไดดอกวันนี้มันที่เท่าไหร่สิบเก้า บอกสิบเก้ายี่สิบแล้วโอ้ยโบนัสก็จะถึงวันโอ้โหเมื่อคืนตื่นขึ้นมา หลับหลับตื่นตื่นขึ้นมาเยี่ยม เยี่ยมไปตรงหลายบ้านจนไปถึงอันเยี่ยมใส่เสื้อ อันคลิปก็อาจจังไดดอกวันนี้มันที่เท่าไหร่สิบเก้า บอกสิบเก้ายี่สิบแล้วโอ้ยโบนัสก็จะถึงวันที่ ป้าลงแล้วบ้านป้าพิษเนี่ยนั่งหลับกันเป็นแถวคุยจนลิงหลับมาจน อัน ลิงหงอยเลยอ่ะ จะขึ้นไลฟ์หน่อยเอา ทางที่เขตเขาทำเปิดวิธีการแห่เทียนอะไรเปิดเพลงกันลั่นเห็นไหมเปิด ตั้งเป็นไทยจะไปอยู่อะไรตรงไหน ทำบุญที่ไหนกันเนาะ สวัสดีนะคะคุณยายสุขจะไปทำบุญที่ไหนเนาะคุณยาย มาทักทายขอบคุณนะคะ แค่ว่าความขี้เกียจอ่ะมันเวลามันเหลือน้อย เวลาบางทีเราก็เหนื่อยเราอยากจะทำอย่างอื่นมั่งรีแลกซ์มั่งเบื่อเบื่อ ทำนู้นทีทำนี้ที ก็จะไม่ดัง สบายหัวเลยพี่น้องสระผมเลย สระผมอาบน้ำฝนก็ทำท่าเหมือนจะตก